นี่นะครับนก ดินค่อนแรงครับ ตัวก็บ่ค่อยงามเนาะพี่น้อง ดินค่อนแรงครับสไตล์นี้ ผมก็ทายเบิ่งแบบ ดินค่อนแรงเนาะครับ ตัวก็บ่ค่อยงามครับ เห็นว่าสอยมันขึ้นสูงครับสีดำหลายกว่าสีขาว คันแน่บ่คันแน่นะครับพี่น้องสิได้ปล่อยเพิ่นล่ะครับ ผมบ่ค่อยเลี้ยงหรอกครับนกจั่งซี้ ปล่อยเพิ่นคืนสู่ธรรมชาติครับ เพิ่นไปหาอยู่หากินของเพิ่นเอาพี่น้อง ปล่อยเพิ่นนี่แหละครับไป ไปลูกไป ป่าเด้อไป ลูกไปพูดทางออกไป ไปลูก สิไปจับปล่อยเพิ่นนะครับ
ปล่อยโลด
โอ้ปล่อยเพิ่นนะครับพี่น้อง
อืม
นี่กองดีเลยครับพี่น้อง นกโงามไหมครับ ตัวนี้ โอ้ยแข็งเลยสีแบบพริกสดเนาะครับ เลี้ยงยากครับแข็งแบบนี้ ข้ามผมว่านี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยเพิ่นแล้วครับ พี่น้องเบิ่งหัวมันครับ เป็นจังซี่ครับ
ตัวผู้บ่
พี่น้องปล่อยเพิ่น นี่ลูก ไป อิสระลูก
ได้ไปละ ไปเกาะอีสอง
ครับปล่อยไปแล้วครับ บินแรงครับนกตัวนี้ ปล่อยไปครับ สู่ธรรมชาตินะครับพี่น้องเนาะ บ่ขาบ่แกงเพิ่นหรอกครับ บ่มักเพิ่นกับปล่อยเพิ่นไปครับผม คือสู่ธรรมชาติอนุรักษ์ไว้ครับผม โอเคครับผมคลิปนี้มีอย่างไรครับปล่อยนกซื่อครับ สวัสดีครับผม